ไอ้โต้นี่ไม่บายเออมึงเล่บายไม่บายตามเลย กูตามมากินข้าวเลยไหมมันมากินแล้วกูตามมาแกงไรโต้มึงแกงกันแกงวะมึงเลยบ้าไหม มันจะบ้าเพื่อแกงกันแกง มึงตามเลยมันเอามาแต่น้อยแกงกันแกงเอามาแต่น้อยตัวแกงกูดักกัดตอนนี้ งั้นนะบ้าไหม เฮ็ดแกงพอมือดักกัดตำเพื่อกันค้อนมายางลอยมาติดนะ ดีนักหน้านะ เฮ็ดนุกแก่ตาย นี่เออเพราะนั้นไม่ต้องกลัว พวกเราถือว่าคือคนเราจะไม่เกี่ยวกันรักกันแล้วคือรักกันตลอดนี่เอจนที่ปราบก็ไม่ไปกันนี่นางอยู่นี่ นางนี่เออ รำคาญกับคนที่ป้ามาดูใจรู้กว้างหนังแปรกันตั้งโรงนะ
อะไรอะพี่พูดอะไรอะ เป็นเหลี่ยมอะไรเหลี่ยมอะไรอะ
นี่ดิกูแบบว่าได้บอกคนกลางนี่กูไม่มองพูดแต่เลือดไปดิ ตำยี่อำปรึกเปลยอยากไตปรึกอยากดิ เปลยอยากไตก็ว่านี่หันเออ วันก้นกูบอกว่าน้องเออปีไก่จอง แม่มันว่ามันก็เจอจ้องตัวหนูกูใกล้หลอดจองเลยเลยเรื่อยคนกลางจำลูกกว้างเราอีไตแล้ว หันนะ เพราะนั้นแน่นอนอย่าไปคิดเรื่องมากมาย นะน้อง
ค่ะพี่ทอง พี่ทองทำไมไม่พูดกับน้องอะคะ
พี่ต้องแรงไม่ตันอยากจะคุยกับเตอร์แต่ว่าปอดีบางทีพี่ต้องกับเบลอนั่นแต่นะอย่าเตะพี่ต้องหน่อยนะ
ค่ะ
ครับผม กันสวย
ค่ะ
ต่อจากไปไหมน้องไปเที่ยวเดอะมอลล์กัน
ไปไหนนะคะ
ไปเดอะมอลล์
พี่ทองอย่าพาน้องเลยค่ะ
ครับผม ถ้าน้องไปพี่ต้องป้าน้องนะ
ค่ะ
ครับ
ไปกันสองคนนะคะ
ครับน้องไม่ต้องว่างเลยอยู่กับพี่ต้องสบายใจ นะน้อง
ค่ะพี่ทอง
ครับผม กันสวย
ค่ะ
มองตาพี่ต้องที่ว่าความรักมันมีแค่ไหน
พ่อไม่อยู่น้องไม่อยู่กับใครนอกจากพี่ทองนะคะ
ครับผม กันสวย
ค่ะ
ครับ นะน้อง
ค่ะ
ครับผม
พี่ทองนี่พูดเพราะ
เตรดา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 เอาเราดิตายโหงไม่ได้ละดู นักอุ้ยตายแล้วกู นะน้อง
ค่ะ
ปันปรื้อน้องไม่ต้องกลัวน้องนะยกกระปีน้องนะ
ค่ะ
ครับผม กันสวย
ค่ะ
ครับมีไรเราแบ่งปันกันนะน้องนะ
ค่ะ
ครับผม พรุ่งนี้ไปเตี๋ยวกันปีไปตรนสยามเลยไปเตี๋ยวมันได้คิง
เลยค่ะ
ครับผมอุ้ยแม่ เล่นปลีดปลีดจัดปลีด แม่บัวให้กูจะเหลือเดียวเลย กูอยากทราบว่าใครเชียงว่ากูได้ใจ ใครเชียงว่ากูได้ใจมึงจะไม่โตกับผม ควันในตายโหงซาบติดเป็น ไม่ เล่นเฮียอะไรไม่รู้เรื่องเลยมึงไอ้ห่า เจ็บแม่งรู้ไหม มึงรู้จักเด็กบางแขนน้อยเวลาศาสตร์ ไอ้น่าส้นตีนแต่กูเตะตายห่าเลยมึง ยังมาเฉียงหัวกู เฉียงหัวเหรอ เจ็บเลยแม่ง แค่ตอนนี้อยู่จะเล่นปลีดเอาเลือดบัดลวกอีกไหม
เจ็บไหมคะพี่ทอง
เจ็บกับพวกเอกเลือดออกเลยครับ
โถโถโถ
แม่จัด จอยอันนั้นแม่มกูตุกกันหัวย่อยโตกันเลย ผมนักแล้วมึงกัน ก็ปลอบใจมึงปลอบใจคุมต้องทองทองทองโตโตโตไหน ไม่ปั้นไม่จะเจน
พี่ทองอย่าโกรธน้องนะคะเจ็บมากไหมคะ
เจ็บกับเลือดออกเลยครับ
เลือดเยอะไหมคะ
หมากับ
เดี๋ยวน้องเป่าให้นะคะ
ไอ้โต้แจ้งตีกันที่โต้มา แมว พอได้กี่เป่าเจียงตีก่อนกูได้ปีนนี่แก เปลือกคนยิงกูทำได้ทุกสิ่งเลยกว่าเพื่อกูยอมรับ นี่กูที่จริงไม่ใจจนแค่ว่าแต่ว่าไม่เบลนกูยอมรับตัวเองเลยแต่เด็กอยากปีเลย